ใครจะทานเอาแล้ว เอาเลยครับ
รถลง
ครับ หวานจังเลยเพราะกับ
หมดเกลี้ยง
ลำไยครับลำไย ซื้อลำไยทางกะโหลกนะครับ ตอนนี้กะโหลกใหญ่นะครับผมนะลำไยจากลำพูนนะครับ
รับอะไรดีครับใกล้ร้อนๆเลยครับ ใกล้น้องมาสิบบาทเลยครับคิดได้เลยครับ ต้องหนาเข้า เอาเอายี่สิบ
อะไรก็ได้
สามสิบบาทมังคุดก็สามสิบบาท
รวมรวมนะ
สวยๆอย่างนี้พี่ครับขายโลละยี่สิบห้าบาทไม่ซื้อน่าเสียดายเลยนะ อยู่บ้านเดี๋ยวไม่มีอะไรกินพี่ครับทำไร่ก็มีเงาะอยู่บ้านก็ทานเงาะพี่ครับเดินมาเนี่ย วันนี้เงาะโรงเรียนแท้ๆเลยพี่ครับขึ้นมาครับ โลละยี่สิบห้าบาทโลละร้อยที่มากับมังคุดหวานจ้า เดินมาเร็วเดินมาเร็ว โลละร้อยโลละร้อยโลละร้อยขายได้ ซื้อเงาะโรงเรียนเดินมาจ้าเงาะโรงเรียนสวยๆเลยพี่ครับเดินมาเนี่ยนะ